โอมากาเสะปลาหลายๆ คนอาจจะเคยลองทานมาแล้วใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราจะพาไปเปิดประสบการณ์กินโอมากาเสะเนื้อเป็นครั้งแรกบรรยากาศในร้านเขามินิมอลมากอะทุกคนสะอาดตาจุดเด่นก็จะเป็นร้านที่วางอยู่กลางต้นไม้โทนสีขาวละมุนมากันที่ร้าน
คะ แรก จุด เรา
SHIRO-i Omakase ออกตัวก่อนส่วนตัวเป็นคนไม่อินกับเนื้อสักเท่าไหร่
ขอ
แต่พี่แบงค์เขาออกตัวว่าจะเลี้ยงก็เลยหลวมตัวมาด้วย
ไป
ที่เรากินเนี่ยจะเป็นคอร์สที่ชื่อว่า
ด้วย
Rida course นะคะทั้งหมด
มี
สิบสาม item อย่างแรกที่เขาจะเสิร์ฟมาก็คือ Red Ume ความเปรี้ยวแล้วก็หอมบ๊วยเปิดตุ่มรับรสได้ดีเลยคำต่อมาค่ะ
มี ค่ะ
caviar potato ที่ทุกคนเห็นซอสสีขาวด้านล่างเนี่ยจะเป็นซอสทาท่าและน้องตรงกลางที่เหมือนครัวซองอันนั้นคือมันฝรั่งค่ะ top ด้านบนสุดด้วยคาเวียร์ก่อนเสิร์ฟเชฟเขาก็smoke
ที่ และ ค่ะ ก่อน
ควันไม้เชอรี่มาให้ด้วยคำต่อมาฟองดูวากิวจะเป็นเนื้อมิยาสกิเชฟเขาก็จะเอาน้ำมันเนี่ยราดไปบนเนื้อให้เนื้อด้านนอกเนี่ยมีความเกรียมแล้วก็ได้
ด้วย เนื้อ เพื่อ
texture กรอบนิดนึงคำนี้เขาจะให้เราทานคู่กับเกลือชาเขียวมัทฉะอร่อยมากเลยทุกคนเนื้อเขานุ่มมากอ่ะและเกลือก็มีความหอมกันต่อที่คำที่สี่วากิว
คำ ค่ะ ไป
overload เขาจะใช้เป็นส่วน
เนื้อ
striploin นะคะเอามาผ่านน้ำซุปเหมือนชาบูชาบู
เอา
แล้วก็เอาไปวางไว้บนข้าวจากนั้น
จาก
top ด้วยไข่ดองญี่ปุ่นโมริทามะตามด้วยการโรยเกลืออาวายุกิคำนี้คือจัดเต็มมากอะทุกคนมีทั้งข้าวเนื้อวัวแล้วก็ไข่ดอง
ตาม กิ
ไม่สามารถพูดคำอื่นได้จริงๆ นอกจากคำว่าอร่อยคำที่
คำ
ห้า ค่ะ Bite Me วากิวคำนี้น้องหน้าตาเหมือนเบอร์เกอร์เลยทุกคนเป็นเบอร์เกอร์จิ๋วดีน่ารักเนาะซอสที่ราดมานะคะ
คำ จะ ดู ซอส
จะเป็นซอสโชยุทรัฟเฟิลหอมทรัฟเฟิลมากและตัวเนื้อคือฉ่ำสุดๆต่อมาค่ะชื่อว่าซุบะโซเมงเป็นบะหมี่เย็นนะคะเพิ่มความสดชื่นระหว่างทางกันสักหน่อยเพราะว่ากินเนื้อมาหลายคำแล้วซุปเนี่ยจะเป็นซุปปลาแห้งนะคะ
หอม คำ จะ คะ ตัว
แล้วเชฟเขาก็จะบีบมะนาวลงไปด้วยมาค่ะ
มา
กลับมาต่อกันที่เมนูเนื้อวากิว
วา
in the pot นี้น้องคือหน้าตาดีมากน่ากินสุดๆมีไข่แดง
พอด เขา
top มาให้ด้านบนด้วยค่ะ ก่อนจะกินเราก็ต้องเจาะแบบนี้ข้าวจะมีกลิ่นหอมของมันเนื้อทานคู่กับไข่แดงก็จะเพิ่มรสชาตินัวขึ้นมาคำนี้คือยุเกะวากิวจะเป็นเนื้อส่วน
ตัว เวลา คำ เนื้อ
striploin นะคะ เสิร์ฟมาพร้อมกับไข่ดองญี่ปุ่นที่ยังไม่เคยทานยุเกะนะคะ
ใครที่
เราอยากให้เปิดใจเนื้อนุ่มมากไม่คาวคำนี้คือคำที่เก้าโฮตาเตะ
เนื้อ คำ
lemon curd โฮตาเตะเขาสดมากเลยทุกคนมีความนุ่มๆเด้งๆทานคู่กับ
โฮตา ทาน
lemon curd ที่มีรสเปรี้ยวมันเข้ากันต่อไปค่ะคำที่
ต่อ
สิบ มีอูนิด้วยเมนูว่าอูนิวากิวมินิสเต็กเลยว่าจานนี้เป็นจานที่เราชอบที่สุดว่าจานนี้ส่วนประกอบอะเขามีหลาย
ชื่อ บอก เพราะว่า
texture แล้วก็หลายรสชาติให้เรากินสามารถจะทานเนื้อเปล่าๆก็ได้
เรา
หรือว่าจะเอาอูนิมาทานกับเนื้อเกลือกับต้นหอมไว้ให้เราทานคู่เพิ่มรสชาติด้วยคำนี้คือที่สุดในใจเราจริงๆมาคือลิ้นวัวตุ๋นวากิวชิเมนูนี้พี่อัง
มี คำ ถัด ดัก
love มากทำลิ้นวัวมาได้ดีอ่ะนุ่มละลายแววตาคนได้กินของอร่อยแล้วเราก็เดินทางมาถึงของคาวคำสุดท้ายแล้วค่ะออนเซนวากิวนี่ก็จะเป็น
เขา ดู แล้ว คำ
feel ชาบูเลยค่ะ ให้เราเอาเนื้อเนี่ยจุ่มไปในน้ำซุปร้อนๆเองเลือกความสุขได้ตามใจชอบเลย
เลือก
แล้วก็เอามาทานคู่กับซอสงาท้ายมื้อนี้ด้วยของหวานค่ะ
ปิด
อากาชิโซกานิต้าชื่นมากมีความเย็นๆเปรี้ยวๆเรากินเป็น
สด อันนี้
Rida course นะคะ คอร์สเนื้อ สามพันเก้าร้อย บวกบวกทางร้านเขาก็มีเป็นคอร์สปลาด้วยนะอันนี้เราจองมาเป็นรอบเที่ยง
แต่ อัน
แต่เขาก็มีรอบเย็นกับรอบค่ำด้วยที่อยากทานนะคะ
ใคร
ร้านนี้จะอยู่ที่จุฬาซอยเก้านะตรงโครงการบล็อก ยี่สิบแปดติดตามกดไลค์กด
กด
save กดแชร์แท็กคนที่อยากให้พาไปกินแล้วไปกันได้เลย